สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้พามาเดิน ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ พาทุกท่านมาเดินเที่ยวชมนะคะ ตลาดนัดจตุจักร ชมบรรยากาศนะคะ มีของขายมากมายเลยค่ะ สินค้ามากมายให้เลือกนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ชาวต่างชาติเยอะมากเลย เสื้อผ้านะคะ ร้านเสื้อผ้าตัวละร้อยนะคะ กระเป๋าก็มีนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ มีสินค้าให้ชมมากมายเลยนะคะ พาไปดูร้านรองเท้านะคะ สวยงามนะคะ ร้านขาย เสื้อผ้ากางเกงนะคะ สวยงามมากๆเลย พาไปเดิน ชมนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ คนก็ยังมาเยอะอยู่นะคะ
ก็เดินไปหาร้าน ถามเขาถึงว่าร้านร้านที่ขายรองเท้าอยู่ตรงไหน
โอ้ร้านนี้สวยมากเลยค่ะ
เจ๊เดินมา
ร้านนี้ของประดับสวยมากเลยนะคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาของประดับ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าลายช้างนะคะ ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆนะคะ พาชมทั่วๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ นี่ซอยด้านหลังแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย ดูค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยว ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อใส่สบายๆนะคะ โอ๊ย พาชมไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องสานนะคะ เครื่องจักสาน มีตะกร้า ของใช้ในบ้านนะคะ เครื่องประดับ สวยงามนะคะ ของใช้ต่างๆ นี่มีช้อนเล็กๆนะคะ ช้อนทำจากไม้ มีถาด กระเป๋านะคะ กระเป๋า กระเป๋าสวยๆนะคะ คนก็ยังมาเยอะอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ ของใช้ในบ้าน น่ารักน่ารักนะคะ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ กระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ สวยๆ กระเป๋าสวยๆนะคะ ร้อยเก้าเก้านะคะ ชุดละร้อยเก้าเก้า สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ ร้านรองเท้านะคะ ร้านรองเท้า รองเท้าสวยๆเลยนะคะ กางเกงสวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปวางประดับในบ้านนะคะ นี่ก็ของใช้น่ารักน่ารักเสื้อกีฬานะคะ สำหรับนักกีฬาเนาะ คนที่ชอบแบบกีฬานะคะ สวยๆ เสื้อเด็กก็มีกระเป๋าเดินทางนะคะ แว่นตา กระเป๋าสวยมากเลยนะคะ สวยๆงามๆ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูนะคะ ทุกซอกทุกมุม <laughs> อาจจะเดินไม่ทั่วนะคะ แต่ว่าจะถ่ายให้ได้เยอะๆที่สุดเลยนะคะ กระเป๋าสวยมากเลย กระเป๋าสวยมากเลยนะคะ กางเกง กางเกงนักมวยนะคะ กางเกงนักมวย มาเที่ยวได้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ ชุดสวยๆนะคะ ชุดสวยมากเลย เสียงรถ เสียงรถ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากๆเลย มีเสียงเพลงด้วย <laughs> แล้วก็เบาๆนะคะ ลอยมาเบาๆ อันนี้แบบกางเกงเสื้อแบบไทยๆนะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลย ใครสนใจก็มาเดินช็อปได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสวยๆ ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะเป็น ชาวต่างชาตินะคะ เยอะมากนะคะ ยังคง ได้รับความนิยมอยู่นะคะ ตลาดนัดจตุจักร ของเรานะคะ ดูคนนะคะ คนเยอะมากเลย พาเดินเข้ามาในนี้บ้างนะคะ มาดูโซนนี้บ้าง จะมีพวกเสื้อยีนกางเกงยีนนะคะ เสื้อยีนกางเกงยีน ชุดเอี้ยมนะคะ ชุดเอี้ยม เอี้ยมที่เป็นยีนนะคะ นะคะ ผ้าวินเทจก็จะอยู่โซนนี้นะคะโอ้ยกางเกงตัวนี้ <laughs> พาชมนะคะ มีเสื้อยีนกางเกงยีน รองเท้านะคะ ออกแนวแบบลุยๆนะคะ ลุยๆสักหน่อยนะคะ ช่วงแถวนี้นะคะ รองเท้าเก่าๆรองเท้าแบบสมัยก่อน นี่ โอ้ <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆนี่จะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะคะ เสื้อผ้าน่าจะเป็นมือสอง เสื้อผ้ามือสองนะคะ
ได้คือได้นะคะ สวัสดีค่ะ hundred บาท hundred บาท you like เต็ม price
กระเป๋าสวยนะคะกระเป๋าสวย
hundred บาท
พาชมนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ กลับเข้ามาข้างในอีกครั้งหนึ่ง พามาชมนะคะ สินค้า เครื่องใช้ ชุดสวยๆนะคะ ใครสนใจนะคะมาช็อปได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวอาหมีต้องสั่ง
ใช่ไหม
ใช่อาหมีมีอะไรต้องอาหมีสั่ง
โอ้ยเสียง ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาชม มาเดินเที่ยวตลาดนัดจตุจักรค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ